Let's rock.
สวัสดีครับเรื่องเด็ด7ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวชีวิตที่แสนขมขื่นของฟานเดอร์เบก โอ้โหผลการแข่งขันเมื่อคืนนะครับที่วีคาเลจโรส วัตฟอร์ดถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเละเทะครับ4-1 เรียกได้ว่าเจอกับลิเวอร์พูลก็ยับเจอกับทีมไหนก็ยับเจอกับวัตฟอร์ดทีมน้องใหม่ที่โดนลิเวอร์พูลตบมา5เม็ดแมนยูก็ยับเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ครับโอเล่กุนนาโซชานั้นเก้าอี้ร้อนสุดๆรู้สึกยังไงกับโอเล่ก็ลองคอมเมนต์มาได้ออกไปซะเถอะไม่ไหวจะเคลียร์แล้วใครจะเซฟผมไม่เซฟแล้วแหละครับผมโคตรอายครับแพ้วัตฟอร์ดขนาดนี้ครับและเกมนี้ครับได้มีมนุษย์คนหนึ่งครับที่รอคอยมาอย่างยาวนานคือดอนนี่ฟานเดอร์เบก นักเตะที่ซื้อมาเมื่อ2กันยายนในปี 2020 ค่าตัวราว35ล้านปอนด์เขาเฝ้ารอคอยก็แล้วส่งเสื้อให้เพื่อนก็แล้วก็ไม่รับโอกาสการลงสนามครับจนเกมนี้ถูกยิงไป2ประตูครับครึ่งแรกเนี่ยโดนยิงไป2-0ทำให้โอเล่กุนนาโซชานั้นส่งเขาลงสนามมาแทนที่ของสกอตแม็กโทมิเน่นะครับ โดยในฤดูกาลนะครับที่เขาได้ย้ายมาครับในปีแรกเนี่ยในปี 2020 ถึง 2021 นะครับฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาลงตั้งแต่เกมแรกครับเป็นตัวสำรองแล้วก็ลงไปปุ๊บก็ยิงประตูได้เลยครับในเกมที่แพ้ต่อคริสตัลพาเลซไป 1-3 แต่ก็เข้าใจได้แหละครับว่าเกมแรกเป็นตัวสำรองไม่ใช่เรื่องแปลกครับแต่ ท่านนับเอาแล้วนะครับตอนนี้ฟานเดอร์เบกเนี่ยนั่งเป็นตัวสำรอง15เกมครับในเกมพรีเมียร์ลีกแล้วก็เจ็บกล้ามเนื้อหายไป4เกมในลีกครับแล้วก็มีเพียงแค่3เกมที่ฟานเดอร์เบกนั้นลงเต็ม90นาทีให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาครับคือเกมที่เอาชนะเซาแธมป์ตันไปได้ 3-2 แพ้เลสเตอร์ 1-2 แล้วก็ชนะวูล์ฟแฮมป์ตันนัดปิดฤดูกาลไป 2-1 นะครับส่วนในเกมพรีเมียร์ลีกครับสรุปแล้วคือลงไป19เกมครับทำไป1ประตูแล้วก็1แอสซิสต์เล่นไป511นาทีครับในปีที่ผ่านมาเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไป6เกมลงไป276นาทีลง FA คัพไป4เกมลงไป293นาทีลงคาราบาวคัพไป4เกมทำไป1แอสซิสต์นะครับลงไป237นาทีแล้วก็ลงเกมยูฟ่ายูโรปาลีกลงไป3เกม แล้วก็ลงทั้งหมดเนี่ย139นาทีครับทั้งหมดนะครับปีแรกที่ย้ายมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสถิติคือลงไป36เกมทำไป1ประตูกับอีก2แอสซิสต์ลงทั้งหมดคือ 1,456 นาทีโอเคครับปีแรกอาจจะยังปรับตัวไม่ได้นู่นนี่นั่นแต่ปีที่2มันหนักกว่าเก่านั่นเองนะครับผมฤดูกาลนี้ครับ ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็เตะมาหลายถ้วยเลยครับคาราบาวครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพรีเมียร์ลีกครับแต่ว่าฟานเดอเบคเนี่ยก่อนหน้านี้ครับลงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมา2เกมลงไป48นาทีนะครับลงเกมพรีเมียร์ลีกมา2เกมครับลงไปแค่16นาทีเท่านั้นและก็เกมคาราบาวครับลงไป90นาทีเต็มในเกมที่แพ้ต่อเวสต์แฮมไป0-1โดยในฤดูกาลนี้ครับด้านของฟานเดอเบคเนี่ยเป็นสำรองที่ไม่รับโอกาสการลงสนามเลยนะครับมีชื่อแต่นั่งตูดด้านก้นด้านอยู่ถึง9เกมอีก2เกมที่แกได้ลงไปนะครับผมก็คือ6นาทีสุดท้ายครับที่เจอกับนิวคาสเซิลแล้วก็10นาทีสุดท้ายที่เจอกับแมนซิตี้ครับผมก็ต้องบอกว่าโอ้โหฟานเดอเบคนั้นโคตรน่าสงสารนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดนะครับที่ไปเยือนวัตฟอร์ดแล้วก็แพ้ไป1-4เนี่ย เขาเริ่มครึ่งหลังปุ๊บแล้วก็ลงแทนที่ก็หน้าของสกอตแม็กโทมิเน่ซึ่งแม็กโทมิเน่จริงๆแล้วป่วยตั้งแต่ก่อนลงเตะแล้วนะครับแต่โอเล่กุนนาโซชานั้นก็ตะบี้ตะบันเข็นแม็กโทมิเน่คนนี้ลงไป แม็กโทมิเน่ก็วิ่งไม่ไหวเลยครับมาติชต้องแบกแล้วครับผมอายุอานามก็เยอะแล้วสุดท้ายแม็กโทมิเน่ก็เล่นไม่ไหวครับครึ่งหลังฟานเดอเบคก็แล้วโอกาสการลงสนามครับและเล่นในเพียงแค่แป๊บเดียวนั้นนะครับก็สามารถโขกทำประตูได้แล้วก็มีการสร้างสรรค์โอกาส tackle ก็ดีลากบอลการจ่ายบอลเชื่อมเกมดีทุกอย่างครับก็เลยเกาหัวแขกแขกแขกนะครับว่าแล้วทำไมก่อนหน้านี้โอเล่กุนนาโซชาไม่ใช้อคติหรือว่าไม่ชอบหรือเปล่าก็ยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ฟอร์มดีขนาดนี้เกมหน้าเจอกับ BLL ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็น่าจะได้รับโอกาสลงสนามหรือว่าเกมเจอกับเชลซีสุดสัปดาห์หน้าก็น่าจะรับโอกาสการลงสนามเหมือนกันนะครับเห็นยังไงกับฟานเดอเบคคนนี้โอเคแหละว่าแพ้ไป 4-1 แต่โดยรวมแล้วเนี่ยฟานเดอเบคจ่ายบอลสวยๆเยอะแยะมากมายดีกว่าเฟร็ดและแม็กโทมิเน่แน่นอนนะครับผมรวมไปถึงเล่นร่วมกับเจดอนซานโชได้เป็นอย่างดีซานโชวันนี้ก็เล่นดีนะครับก่อนหน้านี้ตาบีตาบันใช้กรีนวูดไปอยู่ได้คราวนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วอยากจะเห็นมีการเปลี่ยนแปลงดอนนี่ฟานเดอเบคล่างหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมเสียดายนะครับ พวกฟานเดอเบคคนนี้ครับเคยได้เป็น1ใน30ที่ได้ลุ้นรางวัลบอลลงดอร์ในปี 2019 มาแล้วแต่โอเล่กุนนาโซชานั้นจับนั่งดองยาวไม่ให้โอกาสลงสนามเลยทีเดียวนะครับผมจากนี้ต้องมารอดูว่าโอเล่จะให้โอกาสฟานเดอเบคคนนี้ไหมก็ต้องมารอดูนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดติดกระดิ่งให้ช่องของ Hattrick Hero กันด้วยแล้วกันนะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวของชีวิตที่แสนขมขื่นของฟานเดอเบคเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ